อยู่ในสายกับคุณทิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ คุณทิพาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะทิศทางของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายของปี กรอบทิศทางจะเป็นยังไงบ้างคะขาขึ้นขาลงคะ
ค่ะ ในสัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะ ราคาทองคำเองก็น่าจะขยับไปไม่มากนะคะ น่าจะยังอยู่ในกรอบนะคะ โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้ถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบเทียบเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อบาททองคำนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว แล้วก็อย่างวันนี้เองนะคะ ก็เป็นวันที่ตลาดทองคำต่างประเทศเองก็หยุดทำการด้วยนะคะ เพราะว่าก็ยังถือว่าเป็นวันหยุดเฉลิมฉลองคริสต์มาสอยู่นะคะของต่างประเทศ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้เชื่อว่าการผันผวนของราคาทองคำน่าจะค่อนข้างน้อย เพราะว่าเอ่อก็ถือว่าเป็นช่วงที่หยุดยาวแล้วสำหรับกองทุนใหญ่ๆเองนะคะ ก็เลยน่าจะทำให้มีการขยับไม่มากนักนะคะ อาจจะต้องรอการการลงทุนอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปีหน้านะคะ ก็ก็น่าจะได้เห็นภาพที่น่าจะยังเป็นขาขึ้นอยู่ในปีหน้าของราคาทองคำค่ะ
ค่ะ ปีนี้ทาง YLG มองว่าราคาทองคำสิ้นปีนี้จะอยู่ที่ระดับไหนคะ
ก็น่าจะปิดอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับในปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับปีนี้อยู่ในระดับนี้ปีหน้าราคามองแบบไหนคะ
ปีหน้านะคะ ก็ในช่วงสามเดือนแรกนะคะ เรามองกรอบไว้ว่าอาจจะได้เห็นการย่อตัวเล็กน้อยนะคะ ก็อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วงสามเดือนแรกนะคะ แต่ว่าจากในช่วงไตรมาสสองจนถึงกลางปี
ค่ะ
เชื่อว่าน่าจะได้เห็นอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญจนถึง สองพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้นักลงทุนจับตาในเรื่องของเศรษฐกิจของทางฝั่งยุโรปเองนะคะ ว่าจะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้ายังมีในเรื่องของการอัดฉีดเงินเพิ่มสภาพคล่องในระบบก็น่าจะทำให้ราคาทองคำสามารถปรับบวกขึ้นมาได้เร็วขึ้นกว่าที่คาดไว้นะคะ ก็ยังอยากจะให้ติดตามในในเรื่องของข่าวทางยุโรป เพราะว่าตอนนี้เองในฝั่งยุโรปเองก็ค่อนข้างมีผลกับตัวราคาทองคำมาก เพราะว่าจะเห็นได้จากการที่ราคาทองคำเองขึ้นลงตามกับค่าเงินยูโร ถ้าค่าเงินยูโรปรับตัวลดลง ราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวลดลงด้วย แต่ว่าถ้าค่าเงินยูโรมีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้น ราคาทองคำเองก็บวกเพิ่มขึ้นตาม ก็ช่วงนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างติดกับตัวค่าเงินยูโรค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของค่าเงินบาทนะคะปีนี้กับปีหน้านะคะจะส่งผลต่อราคาทองคำคล้ายๆกันไหมคะ
ก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะคะ ในในเรื่องของค่าเงินบาทเองก็มีผลกับตัวราคาทองคำค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ จะเห็นได้จากว่าปีนี้ที่ค่าเงินบาทเองผันผวนมาก แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าเวลาเอ่อเรานำเข้าทองคำเราซื้อทองคำเข้ามา เราต้องนำเข้าดังนั้นก็ ราคาทองคำในประเทศก็จะคำนวณจากการที่เอาราคาทองต่างประเทศคูณด้วยค่าเงินบาทอัตราการอัตราสำหรับการ import เข้ามานะคะดังนั้นถ้ายิ่งค่าเงินบาทอ่อนก็จะยิ่งทำให้ราคาทองคำแพงขึ้นแต่ถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าก็มีโอกาสที่จะทำให้ ราคาทองคำถูกลงนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดเองทางธนาคารประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าในปีหน้าค่าเงินบาทเองน่าจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะแต่ในเรื่องของทิศทางเองก็อาจจะยังต้องต้องคอยดูอีกเหมือนกันนะคะก็อันนี้ก็อาจจะต้องติดตามข่าวสารในในด้านของเอ่อข่าวทางสหรัฐอเมริกานะคะว่าจะมีแนวโน้มในการแข็งค่าเพิ่มขึ้นไหมถ้าเกิดว่าทิศทางของค่าเงินสหรัฐอเมริกาแข็งค่าขึ้นก็น่าจะทำให้ค่าเงินบาทมีแนวโน้มในการอ่อนตัวลงในปีหน้าค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้ราคาทองอาจจะไม่ได้ผันผวนหวือหวาแต่ว่านักลงทุนหลายท่านก็อาจจะยังอยากลงทุนอยู่อยากให้คุณทิพาแนะนำนิดนึงอะค่ะ
ค่ะก็แนะนำว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายอย่างนี้นะคะก็คืออาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนทำกำไรระยะสั้นเพราะว่าเพราะว่ากรอบอาจจะความผันผวนค่อนข้างน้อยแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวจริงๆระดับราคาแถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็สามารถทยอยสะสมได้บางส่วนแต่ก็ไม่แนะนำให้ซื้อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการเอ่อเก็บสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนที่คาดว่าอย่างถ้าเราคาดว่าจะซื้อสักร้อยบาทก็อาจจะซื้อไว้สักยี่สิบบาทไปก่อนแล้วก็รอจังหวะอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าถ้ามีการย่อตัวก็ทยอยสะสมได้แต่ว่าภาพใหญ่ของปีหน้าเราก็ยังมองเป็นขาขึ้นนะคะของราคาทองคำค่ะ
ค่ะปีหน้านี้มีโอกาสเห็น สองพัน นะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณคุณทิพามากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future นะคะแนะนำนักลงทุนคล้ายๆกับตลาดหุ้นเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ตลาดเริ่มวายแล้วนะคะเงียบๆนะคะไม่ค่อยมีความผันผวนมากนักเพราะฉะนั้นต้องการจะเก็งกำไรในตลาดหุ้นตลาดทองช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองจังหวะในการลงทุนระยะยาวค่อยๆทยอยสะสมได้ทองคำทยอยรับได้นะคะแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะต้าน